มาตอบคำถามคุณแม่นะคะ ที่มีคุณแม่ถามเข้ามาว่ารู้สึกปวดท้องเหมือนจะเป็นกระเพาะ อยากจะทานยาเคลือบกระเพาะกาวิสคอนทานได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเป็นคุณแม่ให้นมอยู่เดี๋ยววันนี้ไปฟังกันเลยกาวิสคอนนะคะ สามารถทานได้ทั้งคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ แล้วก็คุณแม่ที่ให้นมบุตรเลย แต่ก็จะแนะนำนะคะให้ปรึกษาเภสัชแล้วก็คุณหมอผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ก็จะแนะนำเป็นสูตรธรรมดาสีเขียวค่ะ ทานได้ครั้งละหนึ่งซองนะคะ ก็คือสิบมิลลิลิตร ก็ทานเมื่อมีอาการได้เลยนะคะ แต่ว่าห้ามเกินวันละสี่ซองค่ะ ก็เลยขอแนะนำวิธีดูแลตัวเองนะคะสำหรับคนที่เริ่มมีอาการกรดไหลย้อน ข้อแรกก็คือไม่รับประทานเยอะเกินไปนะคะ แบ่งเป็นมื้อย่อยๆหลายๆมื้อ แนะนำให้เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนด้วยนะคะ เมื่อทานเสร็จแล้วนะคะ ไม่นอนเลยนะคะ ก็จะแนะนำให้นั่งยืนเดินนะคะ เพื่อให้อาหารย่อยก่อน หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดนะคะ ไม่ว่าจะเค็มจัดเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดก็งดไปก่อนค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ